เดี๋ยวเราไปดูที่อำเภอโนนแดงนะคะ ในจังหวัดนครราชสีมานี่เองไปดูเขาซ้อมแผนเข้มรับมืออุบัติเหตุสงกรานต์ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดนะคะ โดยที่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านหนองตะโล ตำบลโนนแดง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา นายสุชาติดือเระ นายอำเภอโนนแดงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร สาธารณสุขโรงพยาบาลโนนแดง ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่ง เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล เขาก็มาร่วมกันซักซ้อมแผนรับมืออุบัติภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
ซึ่งการเตรียมรับมืออุบัติภัยในห้วงเทศกาลเนี่ยเป้าหมายก็คือการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนแล้วล่ะค่ะ รวมทั้งเป็นการเพิ่มทักษะการเข้าช่วยเหลือการแก้ปัญหา ซึ่งการซ้อมอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นการตรวจสอบความพร้อมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะของบุคลากรรวมถึงอุปกรณ์ด้านต่างๆ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปปรับปรุงการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งการซ้อมแผนในครั้งนี้นะคะ ก็มีการจำลองเหตุการณ์ที่รถยนต์กระบะชนเข้ากับรถยนต์อเนกประสงค์ค่ะ มีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตจำนวนหลายราย รวมทั้งมีผู้ที่ติดอยู่ภายในยานพาหนะ ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือ โดยการซักซ้อมหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะคะ ก็จะต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง การเข้าช่วยเหลือเป็นระบบถูกต้องตามหลักการ ทำให้การซักซ้อมเป็นไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ
ซึ่งการซักซ้อมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยอุบัติเหตุรูปแบบอะรูปแบบการเกิดอุบัติเหตุก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งและที่สำคัญก็คือเราจะมีการถอดบทเรียนของปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าอุบัติเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ก็มีการมาฝึกซ้อมแบบนี้นะคะ เพื่อที่อะไร
ค่ะ
เพื่อที่จะได้เข้าให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ประสบเหตุเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้องย้ำว่าไม่ใช่เหตุการณ์จริงนะคะเป็นการซักซ้อมเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ดีที่สุดก็คือผู้ใช้ยานพาหนะทุกท่านก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะ
ใช่ค่ะ